สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับพบกับแอดป๊อป RUN ไปเรื่อยๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับกล่องที่จะมา unbox เนี่ยอาจจะรูปร่างหน้าตาแปลกไปนิดนึงนะครับปกติจะ unbox รองเท้าวิ่งให้ดูเนาะ แต่วันนี้นะครับก็จะเป็นการ unbox นะครับผม แหวนสุดอัจฉริยะนะครับ Smart Ring นะครับผมซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยนะครับเป็นโค้ชส่วนตัวที่ช่วยดูแลสุขภาพของเรานะครับซึ่งก็คือ Ultra Human Air Ring นั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแหวนวงนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่อันนี้ยังไม่ได้ ลองแกะออกมาดูเลยนะ เพิ่งแกะซีลพลาสติกเมื่อกี้เอง นี่นะครับก็จะเป็น แหวนนะครับผมที่ เป็นแหวนเพื่อสุขภาพนะ เดี๋ยวเราดูที่กล่องก่อนว่า มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี คำทักทายนะครับจาก ทีมงานที่สร้างนะ Hello Cyborg ก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับผม เป็นพวกคู่มือเนาะ ก็ อันนี้จะเป็นแท่นชาร์จ นะครับ ก็อันนี้ น่าจะเป็นสายชาร์จนะ ลองแกะดูหน่อย ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็น แบบสายถักด้วยเนาะ โอ้ดีงามเลยทีเดียวอันนี้ ส่วนแหวนวงนี้นะครับ หลายคนก็สงสัยว่า ทำไมเราต้องซื้อแหวนวงนี้มาใส่นะครับ เดี๋ยววันนี้แอดป๊อปจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ทำไมต้องซื้อนะครับ สำหรับ Ultrahuman Ring Air ตัวนี้นะครับผม วัสดุเปลือกนอกเนี่ยทำมาจาก ไทเทเนียมนะครับผม นะครับแล้วก็เคลือบด้วยทังสแตนคาร์ไบด์นะครับ ซึ่งนะครับจะทนทาน มากนะครับ ไม่สึกหรอง่ายเนาะ สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ สบายๆนะครับแล้วก็ กันน้ำด้วยนะครับแหวนวงนี้เนี่ยลงน้ำ ลึกๆได้ถึง10ฟุตเลยทีเดียวเนาะ ที่สำคัญคือ จะไม่มีไฟฟ้าสถิตนะครับกับเรานะครับ หลายคนถามว่าแหวนวงนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยควรใส่นิ้วชี้เนาะนี่แอดป๊อปก็ จัดที่นิ้วชี้มานะครับ นิ้วชี้ซ้ายนะ ก็พอดีเลยเลือกไซส์มาพอดีเลย ไม่หลวมไม่นี่เกินไปเพราะว่า ถ้าใส่แล้วหลุดเนี่ยมันก็จะไม่ดีเนี่ยลองสะบัดให้ดูไม่หลุดเนาะ แหวนวงนี้นะครับ Ultrahuman Ring AIR เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับอย่างที่บอกนะครับเอาไว้เป็นโค้ชส่วนตัวเนี่ยช่วยดูแลสุขภาพเราได้ตลอดเวลาเลย เนี่ยครับถ้าเราเห็นนะมันจะมี พวกชิปพวกอะไรเนี่ยอยู่ตรงแหวนนะมันจะคอยจับ ชีพจรเรานะจะรู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะประเมินสุขภาพเราเนี่ย24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญเนี่ยที่แอดป๊อปชอบมากเลยคือ มันจะ ช่วยดูคุณภาพนะครับประเมินคุณภาพเวลาเรานอนหลับ ซึ่ง ถ้าปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เรานักวิ่งเนี่ยเราก็จะใส่นาฬิกาวิ่งกันเนาะ เวลานอนเนาะซึ่งบางทีมันก็อาจจะต้องยอมรับมันเกะกะแต่ถ้าใส่แหวนเนี่ยนอน มันก็แบบว่าไม่ได้ เกะกะแล้วก็ไม่ได้รู้สึก รำคาญกับมันเนาะ เนี่ยข้อดีเลยเนาะ ซึ่งมันอย่างที่บอกเนาะมันจะติดตามการทำงานของเรา กิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยทั้งวันเลยเนาะ คือเท่าที่ฟังคุณสมบัติเนี่ยมีกระทั่งว่า เรานั่งทำงานนานๆเนี่ยมันก็จะเตือนด้วยว่า ให้เราลุกได้แล้วนะเพื่อให้ขยับ กล้ามเนื้อบ้างยืดเส้นยืดสายบ้างอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ จะวัดการเต้นของหัวใจออกซิเจนได้เป็นอย่างดีนะครับผมออกซิเจนในเลือดเนาะ ซึ่งนะครับแหวนวงเนี้ยจะใช้งานได้นะประมาณ6วันนะต่อการ1ชาร์จนะแล้วก็ ใช้เชื่อม กับแอปพลิเคชันนะครับผม Ultra Human App นะครับในโทรศัพท์นะใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เนาะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนด้วย แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ ไร้สายกับโทรศัพท์เอาเนาะมันจะรู้ว่า ในแอปเนี่ยจะบอกว่า เราต้องทำยังไงแก้ไขยังไงเนาะ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดูว่ามันเบามาก เบาจน แทบไม่รู้สึกว่า เราใส่แหวน3 กรัม โอ้โห นี่แหวนไซส์9ของแอดป๊อปหนัก3 กรัม เบามากเห็นไหม ถ้าถามว่า ใส่นาฬิกาวิ่งแล้วทำไมต้องมีแหวนวงนี้นะ อันนี้ตอบง่ายๆเลยนะครับ นาฬิกาวิ่งเนี่ยเอาไว้ซ้อมวิ่งเนาะ เราดูเพจดูนู่นดูนี่เนาะแต่แหวนวงนี้เนี่ย เอาไว้ใส่ตอนพักครับ ทำไมเราต้องใส่ตอนพักนะเพราะว่าจริงๆแล้วการพักของนักวิ่งเนี่ยมันคือการซ้อม อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็การพักที่ดีเนี่ยก็คือ เป็นการซ้อมที่ดีเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเราพักไม่ดีฟื้นฟูไม่ดีเนี่ย ร่างกายมันก็ไม่พร้อมวิ่งครับเอาไว้ง่ายเลยคิดง่ายๆเลย แอดป๊อปเนี่ยรอ ใส่แหวนวงนี้เนี่ยอยากจะรู้มากเลยว่าตัวเองเนี่ย นอนหลับดีไม่ดียังไงนะครับ เนี่ยแล้วมันสวยงามด้วยนะอันนี้เป็นสีใหม่ด้วยนี่ที่แอดป๊อปจัดมาเนาะ ยังไงเดี๋ยวแอดป๊อปจะลองใส่ดูนะครับว่า ใส่แหวนวงนี้แล้วเป็นยังไงนะแล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังเนาะ แต่เนี่ยตอนนี้คือกำลังว้าวว่า เราจะได้รู้ว่าเราควรจะฟื้นฟู ยังไงแก้ไขยังไงนะครับ ในระหว่างพักเนี่ยในวันที่ เราในช่วงที่เราไม่ได้ซ้อมวิ่งในระหว่างวันเนาะจะได้รู้ว่า เราจะทำยังไงให้ร่างกายเราฟิตสมบูรณ์นะครับ โอเค ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับแหวน Ultrahuman Ring AIR นะครับบ๊ายบายครับ